ทุกคนเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
ผมร่วง ผมขาด ผมบาง ยิ่งเจอความร้อนเนี่ย ผมก็ยิ่งแห้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IAmMe Hey อย่างที่บีมได้พูดไปนะคะ ในตอนแรกว่าเคยเจอปัญหาเหล่านี้กันไหม และบีมก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เจอปัญหาเหล่านี้บ่อยมากๆ ทั้งที่ก็เป็นคนผมบางอยู่แล้ว แล้วยิ่งผมก็ยิ่งมาร่วงอีก ก็แบบเวลาสระผมผมก็ร่วง แบบผมก็ติดอยู่ตามท่อน้ำอะทุกคน ยิ่งเป่าผมใช่ปะผมก็แบบกระจายทั่วห้องแบบเป่าผมเสร็จอะต้องมาเก็บเศษผมที่พื้นตลอดเลยทุกคน อินเสิร์ตภาพให้ดู ปิ้ง แล้วเวลาหวีผมมันก็จะติดอยู่ที่หวีแบบเยอะมากๆ ต้องคอยมานั่งแบบแกะผมออกจากหวีอะทุกคน มันแบบไม่ไหวจริงๆ ผมจะหมดหัวจริงๆหรือเปล่า ทั้งที่บีมเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่เลยนะ ผมร่วงเยอะมาก แล้วบีมก็ไม่เคยแทบจะไม่เคยทำสีเลยนะ เคยแค่แบบว่าโดนความร้อนแล้วทำสีแค่แบบตรงปลายแบบแค่ตรงปลายผม แล้วก็บีมก็ตัดออกนะ แบบไม่เกี่ยวอะไรกับผมข้างบนเลยทุกคน แต่ก็งงว่าทำไมถึงเป็นคนที่แบบผมร่วงเยอะขนาดนี้นะคะ และบีมก็ได้ไปเจอกับตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ เป็นแชมพูของ Rava นะคะ
เป็นแชมพูบำรุงผมและหนังศีรษะให้มีความแข็งแรง ช่วยขจัดรังแค ช่วยชำระล้างทำความสะอาด รวมถึงบำรุงเส้นผม ด้วยสารสกัดจากต้นอ่อนถั่วลันเตา สารสกัดจากโสม และสารสกัดจากดอกอัญชัน แล้วก็ยังช่วยให้เส้นผมเนี่ยแลดูมีน้ำหนักเงางามอย่างเป็นธรรมชาติด้วย
ใช่ แล้วบีมอ่ะก็เป็นคนที่ผมไม่มีน้ำหนักด้วย เดี๋ยวนะ มาแกะดูเลยดีกว่า นี่ข้างในมันก็จะเป็นแบบมีหัวปั๊มกับขวด นี่หัวปั๊มก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้ แล้วก็ นี่นะคะ ขวดแชมพู กลับมาที่ตัวนี้ ค่ะ ขนาดของมันเนี่ยอยู่ที่ 200 มิลลิลิตรนะคะ นี่ 200 มิลลิลิตร ช่วยเรื่องผมร่วงด้วย แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศเลยทีเดียว ช่วยขจัดรังแค เรื่องผมที่ไม่มีน้ำหนัก แล้วก็จะทำให้ผมเงางามอย่างเป็นธรรมชาติ No SLC No paraben นะคะ เขาบอกว่ามีสารสกัดอะไรสักอย่างอยู่ประมาณแบบถึง 6 ชนิดเลยนะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย
ก็จะมีต้นอ่อนจากถั่วลันเตา สารสกัดจากโสม แล้วก็ดอกอัญชันนะคะ ที่จะช่วยให้แบบว่าผมเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็
เงางามอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ลดการหลุดร่วงด้วย วิธีการใช้ผมคิดว่าน่าจะต้องเปิดอันนี้ ก็จะเป็นจุกๆแบบนี้นะคะ เราน่าจะต้องแกะจุกนี้ก่อน ยังไม่ทันแกะเลยอะ กลิ่นหอมมากทุกคน กลิ่นแบบเหมือนร้านทำผมเลย หอมแบบหอมมากๆ จุกก็แกะง่ายนะ ไม่ได้แกะยากเลย ก็ หอมมากทุกคน หอมแบบหอม ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดม มันหอมหอมจริงๆ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป นี่ เป็นแบบนี้เลย พิมว่าขนาดกำลังดีเลยนะ สำหรับคนที่แบบอยากได้ลองนะ แล้วเดี๋ยวบีมก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะว่าบีมใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ทาดากลับมาแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่บีมเนี่ยได้ไปใช้เจ้าตัว Rava แชมพูประมาณสัปดาห์กว่าๆเลยแหละ แบบ ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะบีมรู้สึกว่าตามคำเคลมเขาเลยทุกคน ช่วยขจัดรังแคก็ขจัดจริงๆ แล้วก็หนังศีรษะให้มีความแข็งแรง คือบีมรู้สึกว่าผมบีมอ่ะมันแบบหลุดร่วงไม่เท่าเมื่อก่อนเลยนะ แล้วก็ช่วยชำระล้างทำความสะอาดก็อยู่แล้วเนาะบำรุงเส้นผม แล้วก็ทำให้เส้นผมแลดูมีน้ำหนักเงางามอย่างเป็นธรรมชาติบีว่ามันก็ถูกนะทุกคนบีรู้สึกว่าผมบีแบบมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผมมันหนามากขึ้นทุกคน น่าจะเป็นเพราะแบบผมมันร่วงน้อยลงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ผมดูหนาขึ้นนะดูดิ จากก่อนหน้านี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ชอบที่สุดเลยนะ คือกลิ่นมันหอมมากๆ หอมแบบหอมมากๆ แบบสระเช้าเย็นยังหอมสระเมื่อวานวันนี้ก็ยังหอมอยู่อะไรเงี้ย มันหอมมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้ไปลองใช้ดูนะคะ เนี่ยบีมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองดูนะ ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ย จะขึ้นให้ตรงนี้เลย ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Rava แชมพู รักเลย รักที่สุดเลยในตอนนี้